ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ สิมา แต่งโคน เปิดยอดบอนไซของผมนะครับเด้ออยู่ว่างๆมื้อนี้ว่างจากงานพอดี ก็เลยได้ไปเก็บไปหามาเฮ็ดครับผม ยกรากไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยกรากไว้เป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ผมก็สิมา แต่งโคนแล้วก็เปิดยอดจักหน่อยครับเพราะว่ายอดเขาไอ้นี่ครับนี่ ยาวแห้งเลยเด้ครับ พันลำต้นขึ้นแล้ว แต่ว่าก่อนที่เปิดยอดเขาก็ต้องแต่งโคนให้เรียบร้อยก่อนครับผม เหลาลงมาเลยครับ หมูเก่าเหลาลงมาเลย มาทีเลยครับ มีดเนี่ยผมสั่งมาใหม่ครับเป็นมีด ผ่าตัด มีดผ่าตัดแบบมืดผ่าตัดคุณหมอเลยครับผม มันจะจับถนัดกว่ากันครับ นี่ครับเพราะเจือนแล้วเขาก็เอาออกสิเลยระมัดระวังอย่าให้โดนเนื้อใน อย่าให้โดนเนื้อในของยอดได้ครับนี่ครับอย่างที่เลย นี่คือกันครับนี่ ง่ายๆครับ ลากมีดแผ่วๆลงมาครับอย่ากดแห้งนะครับเด้อ เพราะว่ามีดนี่คมนะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วครับผม พอได้แล้วเขาก็จับซอยครับจับซอยแล้วเขาก็เอาปลายมีดเข้าไปอย่างสีเลยครับ นี่ครับ อย่างสีเลย แต่นี่ฝั่งนี้ก็ คล้ายๆกันครับนี่ ป้องกันบาดแผลให้หลายที่สุดครับอันใดเอาออกได้เอาออกครับนี่อย่างสี่ครับเอาออกเลยครับ เพราะว่ามันทวงแล้วนะความหมาย บ่สวยบ่งามแล้ว บางทีมันก็อาจจะบ่เห็นบ่คักเลยครับเด้อเพราะว่ามันอยู่ในมุมของที่ว่า มองว่างชิ้นงานมัน บ่สะดวกที่ให้เห็นเบิดได้อีหลี มันเป็นแบบว่างบ่เหมาะอันนะ นี่ครับ แล้วอันที่เหลืออยู่นี่เราก็ต้องเอาออกนี่ครับนี่ของเก่าตกค้างครับผม นี่เลยครับ พอออกทีแล้ว ก็ง่าออกสีเลยครับนี่เอาปลายมีดน้อยๆง่าออกสีครับนี่ครับ เอาก็ปลายสีเลย นี่ครับ ออกมาสีครับ เกี้ยงเก่าครับ ที่นี่ เอาก็เอาให้เรียบร้อยแล้วก่อนครับช่วงล่าง เดี๋ยวก็ขึ้นช่วงบนกันครับ ที่นี่ผมจะขึ้นช่วงบนเลยครับนี่ครับ ไฮไลท์สำคัญเลยครับนี่ ตัวพันอยู่ล่ำนี่ครับนี่ ที่นี่เขาจะเอาจนสูตรโค่นนี่ เขาต้องหาของมาลัดซอยได้ครับบ่ลัดปลายล่มครับผม ลากแผ่วๆเบาเลยครับเบาน้อยเดียวเลยครับเพราะเขาหุ่มอยู่น้อยเดียวครับล่ะครับ นี่ครับเผยเห็นเผยเห็นเลยเลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับนี่เป็นตัวอย่างเลยครับนี่เผยออกสิครับ เผยออกเป็นแบบนี้ครับผมนี่ เขาก็ ขามาเอาข้างนี้ครับ คล้ายกันเลยครับคือกันครับลากมา เขาจะจิกมีดลงตรงกันสินะครับลากยาวๆมากสิครับ นี่ครับ นี่เลย พอลากมาแล้วเขาก็ดึงออกครับ ตอนดึงนี่เขาก็ต้องเบิ่งนะครับว่า มันลัดเข้าไปหาเนื้อในบ่ครับผม นี่ครับ นี่ คันมันหนาเขาก็พาเครื่องครับนี่ พาเครื่องแบงครับนี่ พาแบบนี้ครับหมายถึงว่าพาแบงแบบนี้ครับ มันจะได้เอาออกได้ นี่ครับ มันจะได้เอาออกได้ แบ่งช่องเอาออกได้ครับเพราะ เอาลงมาคือเขาครับ มีดเท่าคมอยู่แล้วครับ แต่วัดปลายมั่งทีครับนี่คาดแล้วครับนี่เลยอันสำคัญเลยครับนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาบอตัวนี้ออกก็จะเป็นบอนไส้ไปบ่ได้เลยครับจะสูงยาวชะลูดเลยครับนี่ครับ เน้นเลยครับนี่ นิ้วกลางดันตัวนี้ครับแล้วก็ปาดออกทีเลยครับ นี่ครับ นี่ที่เขาพันขึ้น ที่นี่พอเฮ็ดแล้ว จับกำลำต้นไว้ครับ ดัดครับ ดัดลงค่อยๆดัดลงครับ อย่าหักเปาะกันหักก็เสียดายของครับ นี่ครับดัดลงสีเลยครับ ก้านสมครับอันนี้ก้านสม ปีกว่าเกือบ2 ปีครับปี 7-8 เดือนครับ ค่อยๆดัดลงครับ แบบจังสีเลยครับนี่ นี่เลย เดี๋ยวต่อไปเขาไปลงเองเขาครับเพราะว่าเขาเห็นเป็นแนวทางไปแล้ว ที่นี่รากผมบ่ได้จัดให้เป็นรากเป็นลักษณะว่า ต้องยืนแบบนั้นแบบนี้ครับผมจัดไปแบบว่า ประคองตัวเองยืนอยู่ได้ก็โอเคครับ นี่ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เบิ่งเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ หน้าหลังข้างครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวดีๆ สิ่งดีๆ มาแนะนำกันก็บ่มีหยังหลาย กำลังใจที่สิให้กันได้แบบดีๆ มีความสุขก็คือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ